เนี่ยครับรูปแบบการต่อ เพื่อ test นะครับว่าตัว มอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์หมุน ถังซักนะครับ สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานเนี่ยครับ วิธีการต่อนะครับ ตัวฝั่งสายสีขาวนะครับ มันเป็นไฟขั้ว C นะครับ เนี่ยครับไฟเลี้ยงนะครับเอาง่ายๆตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง ส่วน neutral นะครับ เราเลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาในการ เลือกที่จะเอา neutral ไปไว้ฝั่งไหนนะครับ เดี๋ยวต่อแต่เราจะ test เลยนะครับ การ test เพื่อจะดูว่ามอเตอร์นะครับ ที่มันลง ground นะครับ เราจะ test ตัวเปล่าเลยนะครับ ว่ามันลง ground ที่มอเตอร์หรือเปล่าด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะ run แล้วก็จะวัดไฟเลี้ยงไปในตัวเลยนะครับ วัดว่ามันลง ground ด้วยไหม เดี๋ยวนะครับ ผมจะเสียบนะครับ เนี่ยครับ มอเตอร์หมุนละ ฝั่งเนี้ยเป็น neutral นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้า neutral ขั้วนี้เป็น neutral เรามาวัดไฟ